ฟินทุกคำ มันทุกแมตช์กับไอศครีมครีโม
รวมไปถึงเรื่องราวของที่จังหวัดภูเก็ตก็ต้องเล่าให้ฟังหลายทีและหลายครั้งเกี่ยวกับที่ภูเก็ตไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้มาโจมตีอะไรนะ
แล้วโดยเฉพาะคุณโดนภูเก็ตตลอด
โอ้ยจริงแต่อย่างนี้ละกันเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันก็ได้แต่จะเล่าให้ฟังว่าเหมือนมีแท็กซี่ท่านหนึ่งที่เขาเนี่ยให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเขารู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยเพราะเหมือนว่าถูกแท็กซี่เจ้าถิ่นขับตามมาครับ
ฉันโดนขับไล่ จากกลุ่มคนขับแท็กซี่ คุณจำเป็นจะต้องยกเลิก แท็กซี่มาเฟีย โอเค คุณจะต้องยกเลิก แท็กซี่แอปพลิเคชันไม่สามารถให้บริการในพื้นที่ได้
นี่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยฮะแล้วก็พูดลักษณะแบบเนี้ยคือที่ต้องพูดแบบนั้นเหมือนเป็นการส่งข้อความเสียงไปให้กับลูกค้าที่กดใช้บริการเขาผ่านแอปพลิเคชันซึ่งมันเป็นการขับตามโดยแท็กซี่เจ้าถิ่นจริงหรือไม่อ่ะเดี๋ยวคงจะต้องไป สอบถามเพิ่มเติมแล้วก็ต้องไปดูรายละเอียดกันด้วยนะครับคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเข้ามาโพสต์ไว้ในกลุ่มขับรถแบบนี้ต้องประจานภูเก็ต
อืม
มีกลุ่มนี้ด้วยเหรอ
อ่ะว่ากันสิ
ความยาวของคลิปนี้ประมาณสัก2 นาทีครึ่งพร้อมกับข้อความว่ารถแท็กซี่ของผมให้บริการถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ต้องขอโทษที่ผมไปผิดสถานที่
อ๋อ
โพสต์เอาไว้แบบนี้
คือเหมือนว่าไปผิดถิ่นผิดที่
ชวนสงสัยไงสุภัสราในคลิปหลังรถเนี่ยนะฮะเป็นกล้องหลังรถเนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยป้ายทะเบียนก็เป็นสีเขียวซะด้วยเหมือนขับตามผมใช้คำนี้แล้วกันว่าเหมือนขับตามแต่มันก็มาแบบระยะประชิดอยู่เหมือนกันมีบางครั้งบางคราวเหมือนเปิดไฟแบบว่าไฟกระพริบใส่
ค่ะ
บางครั้งบางจุดบางช่วงของคลิปเหมือนได้ยินเสียงแตรด้วย คือเขาบอกอย่างนี้นะครับว่ารถคันนี้ตามเขามาแบบนี้ครับในพื้นที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตจนคนขับแท็กซี่ผ่านแอปเนี่ยเจ้าของคลิปนั่นน่ะเขาบอกว่าต้องขับหนีเลยนะพร้อมกับต้องคอยส่งข้อความเสียงไปบอกนักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าบอกว่าให้ยกเลิกการใช้บริการ
อุ้ย ค่ะ
ค่ะ
เออ
บอกว่าเขาขับไปไม่ได้แล้วเขาเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อ
ค่ะ
พูดง่ายๆเขาไม่อยากมีเรื่องเห็นบอกว่าถูกตาม ไประยะทางหนึ่งเลยนะยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักตอน 6 โมงเย็นของเมื่อวันก่อนวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาด้านชาวเน็ตเห็นคลิปนี้บอกว่าจากที่เห็นป้ายทะเบียนเขียวๆเนี่ยโอ้โหคันนี้ขับได้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
มาแบบลักษณะเหมือนขับตามจริงๆอะเท่าที่ดูนะลักษณะพฤติกรรมนะถ้าคุณไม่ได้ขับตามอะไรเงี้ยก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ อันนี้แล้วบางคนก็ยังมาคอมเมนต์อีกว่าเฮ้ยเคยมีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้
ค่ะ
แต่บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยอย่าใช้คำว่าแท็กซี่มาเฟียสิ
อืม
ถ้าเกิดว่าใช้คำนี้คนที่เขาขับแท็กซี่คันอื่นๆในภูเก็ตมาถูกเหมารวมไปด้วย
เออ
เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียงกันไปหมด
มันอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะพื้นที่
แต่ผมว่านะในพื้นที่นั้นนะอย่างจังหวัดภูเก็ตเขาคงจะมีกฎมีระเบียบอยู่แล้วล่ะว่าการให้บริการของรถแท็กซี่รถสาธารณะเนี่ยไม่ว่าจะผ่านแอปหรือไม่ผ่านแอปเขามีการวางกฎเอาไว้แบบไหน
มันเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยว
ถูก
ก็จะมีผู้ให้บริการแบบเอกชนเนี่ยหลายเจ้าเหมือนกันนะคะก็ลองเลือกใช้บริการดูแต่สำคัญคือเราอยากจะให้ผู้ให้บริการทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมเพราะลูกค้าเองก็ไม่อยากจะมีปัญหากับผู้ให้บริการเหมือนกันนะคะ
ใช่ ครับ